สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้หัวข้ออันทรงพลัง และก็เป็นองค์ความรู้ที่จะทำให้เราเข้าใจศิลปะของการใช้ชีวิตและจิตวิญญาณ เกี่ยวกับเรื่องของเจนตภูตหรือกายทิพย์นะคะ เจนตภูตหรือกายทิพย์นั้นเป็นสิ่งที่รู้กันมาว่า และเห็นกันอยู่ทุกยุคทุกสมัย และเรื่องของเจนตภูตหรือกายทิพย์นี่เอง ที่ทำให้เกิดความเชื่อ ความกลัว เรื่องผีสางต่างๆ เพราะเหตุที่ไม่รู้กันว่าความจริงคืออะไร เจนตภูตหรือกายทิพย์ก็เป็นกายอันหนึ่ง แต่ส่วนผสมของกายนี้ละเอียดกว่าร่างกายธรรมดา เพื่อที่เราจะเข้าใจความข้อนี้ดี เราพึงระลึกถึงลักษณะของน้ำ ตามธรรมดาน้ำเป็นของเหลว ถูกต้องได้และเห็นได้ด้วยตา แต่ทว่าเมื่อกระทบอากาศอย่างหนึ่ง น้ำก็เปลี่ยนสภาพไปอีกอย่างหนึ่ง คือถ้าถูกอากาศที่หนาวจัด น้ำจะกลายเป็นของแข็ง ถูกอากาศที่ร้อนจัด น้ำจะกลายเป็นไอ ตามปกติไอน้ำเป็นของที่เราเห็นด้วยตาไม่ได้ จนกว่าไอน้ำนั้นจะไปกระทบอากาศเย็นเข้า เราจึงจะสามารถแลเห็นไอน้ำ เจนตภูตหรือกายทิพย์ อันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกัน เจนตภูตหรือกายทิพย์ย่อมมีอยู่เสมอ หากแต่เราแลเห็นได้ด้วยตาไม่ได้ นอกจากเหตุผลอย่างนี้ เมื่อร่างกายแตกดับไปแล้ว เจนตภูตหรือกายทิพย์นี้ยังคงอยู่ชั่วคราว และบางทีก็ได้แสดงตนให้ปรากฏแก่ตามนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ เราจึงเรียกว่าผี ปีศาจ หรือวิญญาณอะไรต่างๆ การที่เจนตภูตหรือกายทิพย์ไปแสดงตนปรากฏแก่ใครๆ ในเวลาที่ร่างกายผู้เป็นเจ้าของได้แตกดับไปแล้วนั้น ก็มักเป็นเพราะ เจ้าของร่างกายนั่นเองมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะได้พบเห็นหรืออยู่ด้วยตั้งแต่ก่อนจะตาย โดยเหตุที่เจนตภูตหรือกายทิพย์มีสภาพเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เมื่อไปแสดงให้ปรากฏในที่ใด จึงปรากฏรูปร่างเป็นร่างกายมนุษย์ หากแต่ไม่สามารถจะถูกต้องได้ เป็นแต่ลักษณะคล้ายเมฆหมอกหรือไอน้ำ และตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้วว่า เราจะแลเห็นไอน้ำได้ เมื่อไอน้ำนั้นไปกระทบกับอากาศเย็นฉันใด เราจะเห็นเจนตภูตหรือกายทิพย์ได้ เมื่อเจนตภูตหรือกายทิพย์นั้นไปกระทบกระแสจิตชนิดหนึ่ง ซึ่งเนื่องจากอำนาจดวงจิตของผู้เห็น และของผู้ที่เป็นเจ้าของผสมกันให้เป็นกระแสที่เจนตภูตหรือกายทิพย์จะปรากฏขึ้นได้ฉันนั้น ปัญหาเรื่องที่กายทิพย์จะแสดงตัวให้ปรากฏขึ้นนี้ จะได้กล่าวโดยพิสดารต่อไปในบทหลังๆ ความมุ่งหมายในบทนี้เป็นแต่จะแสดงว่ากายทิพย์คืออะไรเท่านั้น ผู้ที่มีอำนาจดวงจิตอย่างแรง หรือมีทิพจักษุย่อมจะแลเห็นกายทิพย์ออกจากร่างกายธรรมดาได้ ไม่ว่าในเวลาใด และในเรื่องที่กายทิพย์ออกไปจากตัวคนในเวลาจะตายนั้น เขาอธิบายไว้ว่า เมื่อวาระแห่งความตายเข้ามาใกล้ กายทิพย์ได้ออกไปจากร่างกายธรรมดา แต่ยังมีความเกี่ยวพันเป็นเหมือนเส้นด้ายเล็กๆ ติดต่อกับร่างกายธรรมดาอยู่ เส้นด้ายเล็กๆนี้เป็นเครื่องผูกโยง ให้กายทิพย์ติดต่อกับร่างกายธรรมดาเสมอ ถ้าหากว่ากายทิพย์ออกไปจากร่างกายธรรมดา ในเวลาที่คนยังไม่ตาย เส้นด้ายก็จะไม่ขาด ถ้าเส้นด้ายขาดเมื่อไหร่ ชีวิตในร่างกายธรรมดาจึงจะหมดไป และเมื่อนั้นคนที่เป็นเจ้าของร่างกายทั้งสองนั้นก็ตาย และดวงวิญญาณซึ่งสวมกายทิพย์อยู่ก็เคลื่อนออกไปจากที่ ทิ้งร่างกายธรรมดาให้ผุพังเน่าเปื่อยไปตามเรื่อง แต่ต้องเข้าใจว่า กายทิพย์นี้เป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย และย่อมมีความแตกทำลายไปในภายหลังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกายทิพย์หรือเจนตภูตนั้น ในที่สุดก็จะสูญไปด้วย ผิดกันแต่จะช้าหรือเร็วเป็นเรื่องๆไปเท่านั้น สิ่งอื่นๆอีก5อย่างก็จะหมดไป เหลือแต่ดวงวิญญาณดวงเดียว ซึ่งคงจะมีอยู่ตลอดไปโดยไม่รู้จักสูญ ตามความคิดของโยคี 5สิ่งก็คือ วิญญาณ ดวงจิต ปัญญา สัญญา ปราณ ส่วนของเจนตภูตหรือกายทิพย์และร่างกาย อันเป็นหัวข้อที่ได้ให้องค์ความรู้นี้ เป็นสิ่งที่สูญสลายไป ดังที่ครูเคยให้รายละเอียด เกี่ยวกับกายทิพย์หรือนามกายหรือนามรูป หรือทิพยกายหรือโอปปาติกะ หรืออธิสมานกาย มองไม่เห็นได้ด้วยตาเนื้อ เป็นกายละเอียดที่ห่อหุ้มกายธรรมไว้ กายทิพย์เป็นกายที่เกิดจากจิตยึดถือ ความนึกคิดถึงอารมณ์ไว้ ดังนั้นจึงสามารถเคลื่อนไหวออกจากความรู้สึกนึกคิดเรื่องหนึ่ง ไปยังอีกเรื่องหนึ่งได้อย่างปราดเปรียว เหมือนกายธรรม และเปลี่ยนคุณภาพเป็นผ่องใสบ้าง เศร้าหมองบ้าง ตามความคิดปรุงแต่งให้เป็นไป ไม่ได้ดับตายหายสูญไปไหน ตลอดเวลาที่เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ แต่ถ้าปฏิบัติมรรคมีองค์8จนแยกเรื่องที่นึกคิดออกไปได้ อย่างสิ้นเชิง จนบรรลุอรหัตผลแล้ว กายทิพย์จึงแตกสลายสนิทดังนั้น เมื่อรูปกายเนื้อแตกสลาย ก็จะไม่มีกายทิพย์จุติปฏิสนธิต่อไปอีกเลย คุณผู้ฟังทุกท่านคะ ความมหัศจรรย์ในจิตของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจนตภูตหรือกายทิพย์ แม้แต่นามกาย อธิสมานกาย หรือทิพยกายต่างๆ เห็นไหมว่าเรามีความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเองเหลือเกิน เริ่มต้นตั้งแต่เรารู้จักว่าเทวดาประจำตัวของเราเป็นแบบไหน กายไอหรือวิญญาณของเราที่มีมโนความคิดปรุงแต่งทำงานอย่างไร เพื่อประสานกายทั้ง 18 กายให้มีโอกาสได้เรียนรู้ร่วมกัน โดยอาศัยกายชั้นที่ 1 นั่นก็คือกายหยาบมนุษย์ เราจะเรียนรู้ชีวิตของเราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ขออนุญาตส่งความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ